Gadgetdoor สวัสดีครับครับผมในคลิปนี้ครับเราจะมาทำการรีวิวแท็บเล็ตโทรได้นะครับผมราคาประหยัดนะครับตัวนี้ GDC GD712s กันนะครับผมว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ เอามาดูตัวเครื่องโดยรอบของตัว GD712s ตัวนี้ก่อนนะครับผมก็ด้านหน้านะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีลำโพงสนทนานะครับผมเอาไว้คุยโทรศัพท์นะครับผมข้างๆเป็นกล้องหน้าอันนี้ความละเอียดระดับ วี จี เอ นะครับ ศูนย์จุดสาม ครับผมด้านหน้าก็จะมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรครับผมมาดูด้านหลังครับก็จะเจอกับโลโก้ GDC นะครับข้อมูลรายละเอียดของตัวเครื่องครับผมแล้วก็ลำโพงอันนี้เอาไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงจะใช้ลำโพงตัวนี้นะครับอยู่ด้านหลังก็ด้านบนมี กล้องกล้องหลังนี้จะอ่าความละเอียดจะสองล้านนะครับชัดกว่าด้านหน้าอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็มีแฟลชอยู่ข้างๆครับผมด้านบนเราสามารถแกะออกมานะครับ เป็นฝาปิดอย่างนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับใส่ซิมการ์ดครับอันนี้รองรับสองซิมนะครับผม สามจี แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ใส่ SD card ครับเพิ่มสูงสุดที่สามสิบสองกิกนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลกับ ช่องเสียบ micro SD card นะครับเอาไว้สำหรับชาร์จแล้วก็เชื่อมต่อข้อมูลนะครับผมด้านนี้จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปุ่ม power ไอที่เป็นรูๆนี่ไม่ใช่รูไมค์นะครับเอาไว้เอาเข็มจิ้มนะครับใช้รีเซ็ตเครื่องนะครับผมด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องของ GDC GD712s อ่ะต่อไปมาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับผมตัว ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสอง ซี พี ยู ครับผมเป็น เอ็ม ที เค รุ่น เอ็ม ที หกห้าเจ็ดสอง นะครับผมตัวนี้ แรม ห้าหนึ่งสอง เมกะไบต์นะครับผมแล้วก็หน่วยความจำนะครับ รอมอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ เพิ่ม SD card สูงสุดได้ที่ สามสิบสอง กิกนะครับผมตัว จี พี ยู เป็น Mali สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ ตัวหน้าจอนะครับขนาด เจ็ด นิ้วความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกร้อย เป็นความละเอียดระดับ เอช คิว นะครับผมก็อันนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในระดับที่คมชัดอะไรมากมายนะครับก็สำหรับใช้งานทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสเปค อ่ะครับลองมาดูในส่วนของการใช้งานกันนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นแท็บเล็ตโทรได้นะครับผมก็จะมีเมนูในส่วนของการโทร นะครับเหมือนกับมือถือแท็บเล็ตโทรได้ทั่วๆไปนะครับอ่าก็ประมาณนี้แล้วก็จะมี อ่าในส่วนของรายชื่อผู้ติดต่อนะครับไว้ดูเบอร์ที่เมมไว้อะไรอย่างนี้นะครับอยู่ในอันนี้ไม่ได้เมมอะไรไว้เลย ครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ อ่าก็จะไม่เหมือนกับตัว ที เจ็ดหนึ่ง เอส ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านะครับอันนี้จะเป็นแท็บเล็ต Wi-Fi ครับผมทีนี้มาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่ง อ่านี่ครับผมตัวนี้ก็เป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสอง นะครับผมก็ไม่ใช่ Android เวอร์ชันใหม่นะครับผมแต่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับอันนี้ก็ทั่วไปสามารถดาวน์โหลดแอปจาก Play Store มาใช้งานได้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานในส่วนของการเล่น เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็ตามสเปคของตัวนี้นะครับก็จะไม่ได้เร็วแรงลื่นอะไรสักมากมายนะครับอันนี้จะเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับไม่หนักมากเล่นเกมนิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูการใช้งานในส่วนนี้กันก่อนเลย นะข้ามไปก่อน นี่เราได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้แล้วนะครับผม โอเค อ่ะนี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ แต่ก็ไม่ช้า ก็อยู่ในระดับที่ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับผม อ่า แต่ก็เวลาโหลดก็จะมีหนืดๆบ้างนะครับ ให้เห็นได้ชัดอยู่ เรามาลองเข้าเว็บกันดูสักนิดหนึ่งครับ อ่านี่นะครับผม ก็จะก็จะช้าสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็เล่นเน็ตเล่นเว็บได้เหมือนทั่วๆไปนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนการใช้งาน Facebook กันบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับผม ก็เวลาเปิดขึ้นมานะครับ เวลามันโหลดอะไรเงี้ยมันก็จะมีอาการช้านิดนึงนะ อ่า แต่ก็สามารถใช้งานได้ครับทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเร็วลื่นอะไรมากนะครับผม แต่ก็อยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับ ก็เอาไว้อ่านข่าวนะครับผม อ่า แชทกับเพื่อนนะครับ ดูเพจ ดู ส่อง คนนั้นคนนี้ได้นะครับ ปกติดีนะครับผม แต่ก็จะไม่ได้อยู่ในระดับที่ลื่นมากนะครับ แต่เล่นได้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ อ่า ก็ผ่านไปนะครับสำหรับส่วนของ Facebook อ่ะครับ ต่อไปเราจะไปทดสอบในส่วนของหน้าจอนะครับ แล้วก็ลำโพงกันเดี๋ยวเราจะลองไปเล่น YouTube กันดูนะครับ เปิดวิดีโอดูกันสักนิดนึงนะครับผม ตัวนี้จอจะอยู่ในระดับ เอช คิว ธรรมดานะครับผม ก็จะไม่ได้คมชัดถึงระดับ เอช ดี หรือ Full เอช ดี อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เอาไว้แค่ดูหนังดูการ์ตูนอะไรทั่วๆไปนะครับผม ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องชาร์จอะไรกันมากนะครับ ราคาประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็จะช้าสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะต้องรอกันสักนิดหนึ่ง อ่า ตอนนี้มันปรับอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผม ก็อยู่ในระดับที่ อ่า ถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเคครับผม อันนี้ก็จะไม่ได้ ชัดอลังการอะไรมากมายนะครับ อยู่ในระดับใช้งานทั่วไปนะครับผม แสงสีความคมชัดนี่ก็อยู่ใน อ่า ก็พอได้นะครับผม ราคาประมาณนี้ก็ได้อยู่ อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอาไว้ดูหนังดูการ์ตูนนะครับราคาไม่แพงมากก็โอเคเลยนะครับผมได้ประมาณนี้ ถือว่าคุ้มแล้วแหละ อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดู ตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Subway Surfer นะฮะอ้าวไม่ทันเลย อ่าตอนนี้ก็มาลองทดสอบกันกับเกม Subway Surfer นะครับผมก็ อันนี้ก็มันก็เอาไว้ ทดสอบกันทั่วไปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้กินสเปคมาก นะครับผมก็พอเล่นได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือสเปคมันจะอยู่ในระดับใช้งานทั่วไปนะครับผมนี้ถ้าคาดหวังจะไปเล่นเกมโหดๆแรงๆนี่ก็คงต้องผ่านนะครับผมอันนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับแต่สำหรับการเล่นทั่วไปนะครับใช้งานทั่วไปนี้เล่นได้สบายๆอ่า ก็ยังไม่ติดอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับผมก็ยังเล่นได้ปกติดี นะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับผมราคาประมาณนี้ ก็เล่นกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอามาลองเล่นกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับ อ้าวมันไม่มีเสียงอ่ะ อ่ะก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ เคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับเกมนี้ก็ไม่กินสเปคมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยเกือบ ก็จะมี กระตุกกระตุกอยู่บางช่วงนะครับผม แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ อ่า โอ้ย อ่าเรียบร้อยอย่างรวดเร็วเอาใหม่เอาใหม่ อ่าเดี๋ยวลองสักตาหนึ่ง เมื่อกี้ยังไม่ได้กินใครเลย อืม อืมนั่นนั่นนั่น อุ้ยตัวใหญ่ด้วย เรียบร้อยครับ อืม เสร็จไปแล้ว เอา อันนี้เห็นวนอยู่นานแล้วอืมอืมอืมเอาสักหน่อย เรียบร้อย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะครับผมก็สรุปแล้วครับสำหรับตัว จี ดี เจ็ดหนึ่งสอง เอส ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ หรือกำลังมองหาแท็บเล็ตโทรได้นะครับ สักตัวหนึ่งจอไม่ใหญ่มากครับกำลังดี เจ็ด นิ้วเนี่ย ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ไม่เน้นใช้งานหนักนะครับ ผมเอาไปใช้งานทั่วไปโทรเข้าโทรออกนะครับผม แล้วก็อาจจะมีเล่น Facebook นะครับ ดูวิดีโอดูหนังดูการ์ตูนบ้างนะครับ เล่น ไลน์ อะไรอย่างนี้ก็สบายๆเลยสำหรับตัว จี ดี เจ็ดหนึ่งสอง เอส ตัวนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามนะครับผมกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยนะครับกันได้ที่ Facebook Fanpage GadgetDoor Fanpage นะครับผมอย่าสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับผม ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ